สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ตอนนี้เราก็มาอยู่ ยโสธรพญาคังคาก ใหญ่ที่สุดในจังหวัดยโสธรเป็น งานประจำปียโสธรก็คืองานบุญบั้งไฟใหญ่ที่สุดในจังหวัดยโสธรนะคะ เวลาเขามีงานเขาก็จะแต่งตัวสวยๆนะคะลำ แล้วก็มีบั้งไฟประกวดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีคน นั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เสือพาไปนะคะ หันไปทางนู้นก็เจอแม่น้ำนะคะ บึงเป็นบึงเป็นเหมือนบึงเนาะเป็นบึงเหมือนอะไร คล้ายๆบึงพลานชัยแต่มันไม่ใช่นะ อันนี้มันบึงหน้าคังคากนะคะนี่ อยู่ยโสธร บึงเขาก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เอฟ ซี ไปทางนี้ก็จะเป็นบั้งไฟที่โชว์ที่ถ่ายลงไปในคลิปแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นรูปแตงโมนะคะ เอฟ ซี แตงโม ลูกโตๆเนาะเพราะว่ายโสธรเขาจะมีไร่แตงโมเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะขายผ้านะคะ ก็จะมีร้านขายผ้า อันนี้ก็จะเป็นเรือนแบบแต่ละหลังแต่ละหลังไว้ให้ดูนะคะ เอฟ ซี นะคะ ห้องน้ำเขาสะอาดมากเลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ขายผ้าที่จริงมันน่าจะมี เอ่อทุกร้านแต่ช่วงนี้มัน มันไม่ใช่เทศกาลนะคะ เอฟ ซี ก็เลย คนมาเที่ยวน้อยนะคะผ้าก็เลยจะขายไม่ดีร้านก็ถูกปิดไปเยอะเลยเปิดอยู่หนึ่งสองเปิดอยู่สองร้านนะทั้งทั้งร้านก็มีตั้งหลายหลังนะคะนั้น มีทั้งหมดหกหลังเนาะเปิดแค่สองหลัง ที่เหลือก็ปิดหมดนะคะ เอฟ ซี เปิดสามหลังสามห้องนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าขายของฝากนี่เองนะคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นผ้า มะโคนนะคะ ของฝากที่นี่นะคะ โอ้เสื้อบั้งไฟเสื้อคังคากด้วยนะคะมีเสื้อคังคาก โอ้นี่นะคะมีบั้งไฟแล้วก็คังคากด้วยนะคะในเสื้อนะคะ เป็นงาน อืมสวยมากเลยนะคะ เจ้าของร้านไปไหนเนาะ เจ้าของร้านไม่อยู่แน่ๆเลย โอ้ผ้าถุงผืนนี้สวยมากเลย น่าจะแพงเป็นผ้ามัดย้อม เขาอัดกาวหรือเปล่า เป็นผ้าอะไรเป็นผ้าเป็นผ้าฝ้ายเนาะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ผ้าขาวม้า อันนี้ก็เป็นผ้าไหม อันนี้น่าจะเป็นผ้าไหม ด้วยเหรอคะนี่ มีกระเป๋าสานด้วยนะคะ เอฟ ซี ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาซื้อได้นะคะ แวะมาซื้อเป็นของฝากของอะไรก็ได้ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วย มีเสื้อนะคะ มีเป็นรูปบั้งไฟแล้วก็เป็นรูป พญาคางคก ก็สวยเหมือนกันนะ เอฟ ซี เมื่อกี้ยายไม่ได้มาถ่ายตรงนี้เนาะ นี่นะคะ เมื่อกี้ยายถ่ายด้านหน้า อันนี้มันอยู่ด้านหลังนะคะ ก็มีร้านเสื้อผ้าหลายร้านเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยนางรำใครสวย เดี๋ยวยายจะรำเหมือนเขา นางรำนะคะ บ๊ายบายนางรำ บ๊ายบายนะคะนางรำบ๊ายบาย สวยงามเหลือเกินนะคะนางรำ แหล่งมาเที่ยวที่ ยโสธรนะคะ นี่นะคะ ก็มีพญาคังคากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพญานาคอีกทีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ยังไม่ได้ไป หันไปทางนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ นางรำสวยไหมคะ เอฟ ซี นางรำสวยนะ นี่นะคะ นางรำสวยทุกคน อันนี้เป็นนายรำแล้วตีกลองยาวนะคะนี่ มีกลองยาวนะคะนี่ กลองยาว มีวัวด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่วัว วัวด้วย มีวัวหลายตัวเชียวมีสี่ตัวสีสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะวัวสีขาวนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น พญานาคนะคะ เอฟ ซี นี่ยายยังไม่ได้ไปเด้อ เดี๋ยวยายจะไปพญานาคอยู่ อันนี้ก็คือพญานาค ตัวใหญ่เข้าไปข้างในได้นะคะ ก็จะมีประวัติอะไรทุกอย่างอยู่ข้างในพญานาคนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปเข้านะคะ ต้องถ่ายไกลๆถ้าถ่ายใกล้ไม่ได้เพราะว่าพญานาคตัวใหญ่มากนะคะ ถ่ายใกล้ๆมันก็ไม่เห็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นศาลาพัก ใครร้อนก็พักได้นะคะนี่ ก็จะมีให้นั่งถ่ายรูปนะคะ เอฟ ซี อันนี้ต้นจานนะคะถ้าบานออกมาจะเป็นสีส้มๆนะคะต้นจาน สวยมากนะคะ ฝากติดตามคลิปให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก โชว์นะคะนี่ แต่ละหลังแต่ละหลังนะคะ มีหลายหลังเชียว มีสี่หลังนะคะก็จะมีทางขึ้นตรงนั้นก็ขายของโชว์ของฝากนะคะจะมีของฝากขายด้วยนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ แต่ก่อนของที่แบบ อะไรนะยายเคยมาเที่ยวก่อนมันจะมี ที่เซลฟี่เยอะมากเลยแต่มาเที่ยวนี้รู้สึกว่าไม่มี ไม่มีนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้คือป้ายพญาคังคังคากนะคะนี่ ป้ายพญาคังคาก นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ